สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ วันนี้นะคะพี่อ้อยจะมาทำข้าวต้ม อ่าเรียกอะไรข้าวต้มผัดเนาะแต่ พี่อ้อยจะทำเป็นมัดเล็กๆนะคะเตรียมกะทิก่อนนะ ใส่น้ำตาลนะคะ พี่อ้อยใส่ไม่ใส่เยอะเนาะ เกลือป่นเศษหนึ่งส่วนสี่ของช้อนชานะคะเพราะว่าพี่อ้อยทำไม่เยอะนะคะเพราะว่าเราจะห่อเป็นกลีบเล็กๆเนาะก็เลยใช้อ่าไม่เยอะ ชิมดูไม่ให้เค็มจัดนะคะแล้วก็ไม่หวานมากเนาะ เกลือน้อยไปนิด ต้องชิมนะคะอย่าเพิ่งใส่ทีเดียวเยอะๆเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลา พลาดไปแล้วนะคะจะแก้ไขลำบากเนาะน้ำตาลอ่าพี่อ้อยใส่หมดเลยนะ ใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ ข้าวเหนียวนะคะข้าวเหนียวพี่อ้อยแช่แบบอ่าเร่งด่วนนะคะคือใช้เป็นน้ำอุ่นนะคะแช่ แช่ไว้ยี่สิบนาที แล้วก็ นำมาล้างเนาะ เมื่อกี้พี่อ้อยหยิบ ที่ผัดเสร็จเผ็ดหยิบผิดไปหน่อย ตัวนี้จะเอาไว้ตักข้าวเหนียวลืมไป ถั่วดำนะคะถั่วดำต้มให้นิ่มนะคะต้มพอนิ่มแล้วก็ อ่าล้างน้ำให้สะอาดนะคะเพราะว่าสีเขาจะดำเนาะ จะผัดให้แห้งนิดนึง จะบอกว่าทำไมใส่ถั่วดำเยอะเพราะว่าไปซื้อเขาทานจะไม่ค่อยมีนะคะ บางทีอ่ะเขาโพสต์ขึ้นมาเนี่ยมีถั่วดำเยอะเลยหรือว่าห่อที่เขาแกะไว้จะเป็นถั่วดำเยอะเลยแต่พอเราซื้อมาจะมีถั่วดำแค่นิดเดียว บางทีแทบไม่มีเลยนะคะบางทีก็มีเม็ดสองเม็ด เดี๋ยวจะทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอผัดเสร็จแล้วเราจะทิ้งไว้พักหนึ่งให้เขาอ่าตัวข้าวเหนียวเขาอืดนิดนึงแล้วค่อยมาห่อนะคะ ก็คลิปนี้ก็พี่อ้อยจะทำแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะคะเพราะนี่ก็สี่นาทีแล้ว อ่า เดี๋ยวค่อยไปห่อกันอีกทีนึงนะคะก็ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะเช่นเคยนะคะฝากช่องน้องสีไปด้วยนะก็เป็นกำลังใจให้กันนะคะพี่อ้อยวางคลิปของหลานไว้ใต้ช่องพี่อ้อยนะคะยังไงก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันนะคะขอบคุณค่ะ